لا إله إلا الله، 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 لا إله.
I wonder why you and me fight each other. Don't you see the similarities between us? Take a minute and see yourself in the mirror. You look like me, those eyes, lips, you can't deny.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ขอความจำเริญและความสันติสุขจงประสบแด่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเส้นทางสายใหม่กับยาติมทีวีนะคะ เสาร์นี้เป็นเสาร์หนึ่งที่มีความพิเศษค่ะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ เคยมานั่งเก้าอี้สนทนากับเราแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้เธอมาพร้อมด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็ไม่ได้ธรรมดาด้วยนะคะ เพราะว่ามาคุยถึง 2 ตอนด้วยกัน นี่คือตอนแรกเป็นการบันทึกเทปนะคะ กับน้องฮัสนะศรีบุญเรืองหรือว่าน้องขวัญค่ะเรียนเชิญค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ายะซากัลลอฮุคอยรอนนะคะ ที่สละเวลามานั่งคุย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ โอ้โห ดูเหมือนแบบเวลาไม่ค่อยว่างเลย คิวทองเหมือนกัน
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
นะคะหลังจากที่ไปร่วมงานนี้มานะคะ งาน International Islamic and Muslimah Course นะคะ เลเวลที่ 1 นะคะ อัลเลาะห์ให้เธอได้ไปงานนี้ที่ประเทศมาเลเซีย
อัลฮัมดุลิลลาห์
ไปเมื่อไหร่คะ
ไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
โอ้ยเกือบเดือนเลย
เกือบเดือนปลายปีที่แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์
ปลายปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้วนะคะ ค่ะ เป็นยังไงมั่ง ไปที่ International Islamic University Malaysia หรือว่า IIUM
ใช
นะคะ ไป่เข้าคอร์สนะคะ ร่วมเดือนหนึ่ง ปลายปีที่แล้ว วันนี้มาคือแบบมาเล่าเต็มๆเลย
เต็มๆเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ช่วงหน้าเป็นบรรยากาศการคุยสด เพราะว่านี่เป็นการบันทึกเทป
ใช่ค่ะ
ช่วงหน้าก็คือว่าตอน2เราค่อยมีการแจกของกัน
ใช่ค่ะ
ดีไหม ช่วงนี้เรามาคุยแบบเกริ่น
พูดถึงโครงการนี้ก่อนนะคะรายละเอียดของโครงการนี้ก็คือ
เล่ารายละเอียดก่อนว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ
เป็นโครงการ International Islamic Course นะคะ ซึ่งองค์กรที่จัดก็คือองค์กรไรเซปเป็นองค์กรเผย
องค์กรชื่อ
องค์กรไรเซปค่ะ
RISEP
ใช่ค่ะ
RISEP เนี่ยนะคะ RISEP RISEAP นะคะ RISEP Profile
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกรเผยแพร่เป็นองค์กรเผยแพร่ศาสนาในภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิก
อืม
ค่ะ ที่ดูแลพี่น้องมุสลิมในโซนเอเชียและแปซิฟิก
อืม
ซึ่งเขาจัดโครงการนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนซึ่งองค์กรนี้ค่ะได้ร่วมกับมหาวิทยาลัย IIUM หรือชื่อเต็มๆก็คือ International Islamic University Malaysia นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ความพิเศษของมหาวิทยาลัยนี้ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นศูนย์รวมของมุสลิม 99 ประเทศทั่วโลกมารวมกันมาเรียนณที่นี่ ซึ่งถือได้ว่าเป็น
สวยไหม
สวยมากค่ะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะ
<coughs> สวยมากสวยมากนะ <coughs> ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีทาง
มีภาพมาให้ดูด้วยใช่ไหม
มีภาพให้ดูด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็มหาวิทยาลัยนี้นะคะเป็นแหล่งรวมนักศึกษาจาก 99 ประเทศทั่วโลกมารวมกัน แล้วก็มีนักศึกษาไทยประมาณ 1,000 คนไปเรียนที่นั่นนะคะ ส่วนวิชาที่สอน เป็นวิชาทั้งทางโลกและทางธรรมก็ว่าได้รวมอยู่ในนั้น แล้วก็บรรยากาศที่อยากจะเล่านะคะ ไปช่วงนั้นที่ฮัสนะไปเป็นช่วงวันอีดพอดี ซึ่งคุตบะห์พิเศษของที่นั่นก็คือเป็นคุตบะห์3ภาษา มีทั้งอังกฤษ อาหรับ แล้วก็มาลายูรวมกัน
หมายความว่าเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันแต่มา
แล้วก็พูดทีละครั้งหรือว่า
พูดทีละครั้งค่ะ
พูดทีละครั้งพูดอัง่กฤษก่อน
ใช อาหรับก่อน
อาหรับก่อนแล้วตามด้วยมาลายูแล้วตามด้วยอังกฤษ
อาหรับมาลายู อังกฤษ
อืม
ค่ะ เพื่อรองรับกลุ่มพี่น้องมุสลิม
มันก็ยาวเลยสิ
ยาวมาก
ใช่ไหมแล้ว
ยาวมาก
มาถึงเนื้อหาหนึ่งเรื่องเนี่ย
หนึ่งเรื่อง
เวลาประมาณ
ประมาณ โอ้โห
ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้
ครึ่งชั่วโมงสามตอนก็ตีซะ180นาทีเอาตีซะ
<laughs>
สาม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 เก้าตีซะ90นาที
อัลฮัมดุลิลลาห์ประมาณ
สมมุติว่าตี สมมุติว่าตีแล้วตอนละครึ่งชั่วโมงอะนะคะ
อย่างนั้น
ประมาณนั้นอะนะค่ะก็ค่อนข้างยาว
ค่ะประมาณนั้นนะคะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์สำหรับตัวเองมาก ซึ่งทำให้ได้รู้ว่า มุสลิม มีความหลากหลาย อัลเลาะห์ให้มากค่ะ
อืม
ตรงนั้นเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็ส่วนในเรื่องของการเรียนที่ไปเรียนที่นั่นก็จะมีการ
ค่ะ เขาเรียกว่าไปเรียน
ไปเรียนศาสนา
ไป take course
ใช่ ไปเทคคอร์ส
ใช่ไหมไป take course ศาสนา
ใช่ คอร์สศาสนาซึ่งเขาจะเน้นมุอัลลัฟโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
ซึ่งวิชาที่เรียนก็เป็นวิชาอิสลามิกขั้นพื้นฐานเลย
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเรียนนี่เป็นภาษาอะไรคะ
เป็นภาษาอังกฤษล้วน
เป็นภาษาอังกฤษมีตัวแทนคนไทยไปกี่คน
ค่ะ ไปคนเดียว
หนูคนเดียว
หนูคนเดียวเดินทางคนเดียว
แล้วมีผู้ชายด้วยไหม
ผู้ชายมีด้วยค่ะ แต่เป็นต่างชาติที่มา ผู้ที่มาเข้าเรียนก็ประมาณ 15 คนรวมกัน
คือคนไทยเนี่ยมีหนูคนเดียวเลย
หนูคนเดียวที่ไปที่นั่น
ตอนแรกพี่ได้ข่าวมีผู้ชายด้วยไปว่าถือว่าไปกันต่างหากเนี่ยไม่มีเลย
อ๋อ ไม่มีเลยหนูไปคนเดียว
เนอะโอ้โห Thailand only
เดินทางคนเดียว แต่ว่ากันอัลเลาะห์อย่างเดียว อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
<laughs> แล้วก็ต่างชาตินี่มีอีกกี่คนเพื่อนๆเนี่ย
เพื่อนๆอีกประมาณ 14 คนค่ะ
14คน
ก็มีประเทศไต้หวัน
อืม
พม่า
ค่ะ
กัมพูชา
ค่ะ
ฟิลิปปินส์
ค่ะ
ปาปัวนิวกินี
เอ๊ะเพื่อน
ศรีลังกา
14คนนี่มัวรับหมดเลยไหมเพื่อนเนี่ยหรือว่าปนกัน
มีมุสลิมเดิมด้วย
มุสลิมเดิมด้วยมัวรับด้วย
ปนกันค่ะ
ค่ะแล้วหนูคนไทยคนเดียวเลย
คนไทยคนเดียวแต่อัลเลาะห์ให้ค่ะ
อือหือ
มีตัวช่วย
ค่ะ คือ
มีผู้ช่วยคือมีเจ้าหน้าที่คนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นเป็น
ค่ะ
16 ปีได้แล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะมา
ค่ะ
เราได้บันทึกเทป
ค่ะ
คุณอารีมามัสนะคะ ซึ่งเป็น editor ที่นั่น ทำงานที่นั่นมา 16 ปีแล้ว เขาก็จะมีความรู้
อืม
เขาจะมาเอ่ยเกี่ยวกับโครงการของไรเซฟ ความเป็นมาของไรเซฟเป็นอย่างไร
อืมอืม
มุสลิมมาเลเซียที่นั่นเป็นอย่างไร แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากให้กับมุสลิมพี่น้องประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปฟังกัน
ค่ะฟังในตอนนี้ได้เลยใช่ไหมแต่เดี๋ยวให้เขาตัดต่อมาให้ประมาณนั้นนะคะก็คือเราจะเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมคุณอะไรนะ
ฟังตอนนี้ได้เลย ใช่ ใช่ค่ะ ได้ชมคุณอารีมามัส
คุณอารีมามัด
ใช่ค่ะ เป็น editor ขององค์กรไรเซปทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่นั่น 16 ปีแล้ว
ค่ะ
เป็นองค์กรที่ ตั้งขึ้นมา ในปี 1983 นะตั้งขึ้นมาโดยอดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซียคือตุงกุอับดุลเราะห์มาน วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะช่วยเหลือ องค์กรมุสลิม ที่อยู่ใน บริเวณภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะซึ่งเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะหลายหมู่เกาะที่อยู่ในบริเวณ เอเชียแปซิฟิก เช่นวานูอาตู PNG แล้วก็รวมทั้ง ฟิลิปปินส์ แล้วก็ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ด้วย วัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือ ทางด้านการ เงินบ้างการอุปกรณ์การสอนบ้างแก่องค์กรมุสลิมที่ ยัง ช่วยตัวเองไม่ได้ไรสับเนี่ยจะเป็น ตัวที่เชื่อมแล้วก็ให้การ ช่วยเหลือแก่องค์กรเหล่านั้น สำหรับโครงการของไรสับนั้น มีหลายโครงการ ด้วยกันนะ โครงการหลักหรือที่ว่า Core Project ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ก็คือ โครงการฝึกอบรม Training the Trainers ซึ่งบริษัทจะจัดปีละ2 ครั้ง โดยการเชิญ สมาชิก จากองค์กรต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายของบริษัทมาร่วมอบรมเช่น ฟิลิปปินส์กัมพูชา ไทย ปาปัวนิวกินี พม่าศรีลังกาและอื่นๆมา อบรมกันที่ กัวลาลัมเปอร์ซึ่งจะจัดที่มหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติหรือ UIA วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ ความรู้ในด้านศาสนาแก่ สมาชิกของบริษัทที่อยู่ใน ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีโครงการที่เรียกว่า Women Forum ซึ่งจะจัดปีละครั้ง บางครั้งก็ จัดในมาเลเซียบางครั้งก็จัดในต่างประเทศ อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ Youth Camp ซึ่งเราจะจัดสำหรับ คน หนุ่มสาววัยรุ่นนะฮะ หลายปีที่ผ่านมาเราจัดครั้งสุดท้ายที่ ประเทศไทย ที่สระบุรี แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือจัดที่อินโดนีเซียศรีลังกาหลายประเทศที่ผ่านมา สำหรับ Women Forum ก็จัดปีละ ครั้งเหมือนกันปีนี้ก็จะจัดที่มาเลเซียปีที่ผ่านมาก็จัดที่มาเลเซียนะครับ ก็จัดประมาณ1อาทิตย์โดยการเชิญสุภาพสตรีจากประเทศสมาชิก ของไรสับมาอบรมกันมาคุยกันมาพูดถึงปัญหาสุภาพสตรี ต่างๆที่ กลุ่ม มุสลิมะกำลังเผชิญหน้าว่าจะมีวิธีแก้ไขอะไรทำนองนี้นะครับ สำหรับมุสลิมในมาเลเซียนั้นเขาก็ อยู่กัน อย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะมุสลิมที่เป็นมาเลในมาเลเซียนี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือมุสลิมก็คือมาเลคนมาเลและคนมาลายูนั่นคือมุสลิม ซึ่งคนมุสลิมในมาเลเซียนี่เขาจะมี องค์กรอิสลามซึ่งเป็นของรัฐ เทียบเท่ากับกระทรวงศาสนาอิสลามให้การคุ้มครองดูแลมุสลิมในมาเลเซียนี้เขาจะได้สิทธิพิเศษหลายอย่างนะครับรัฐบาลมาเลเซียจะให้การช่วยเหลือในทุกด้าน ทางด้านการศึกษาเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ มุสลิมในมาเลเซียจะได้รับความ การช่วยเหลือจากรัฐบาลมาเลเซียมาตลอด สำหรับมุสลิมในประเทศไทยนั้น ก็ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็มีการตื่นตัวมากพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะในเมืองไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพก็รู้สึกตื่นตัว เกี่ยวกับอิสลามมากขึ้นยังเห็นได้ชัดนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ ผมคิดว่าการศึกษานะครับคือมุสลิมเราต้องศึกษา เป็นทุกด้านนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองและก็สังคมด้วยถ้าหากไม่มีการศึกษาหรือความรู้ที่เรามีอยู่นั้นไม่แตกฉาน ก็ปัญหาต่างๆคงจะแก้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
นะคะก็หลังจากที่ได้ชมคุณอารีคุยไปเรียบร้อยแล้วนะคะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมอีกเอ่ย
มีประเด็นในเรื่องของภาษา
อืม
เบื้องต้นของตัวเองนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ การที่เราเรียนกับการที่เราไปประสบ ชีวิตจริงของจริงเนี่ยมันต่างกันเลยค่ะ ไปที่นั่นวันแรกก็พอฟังออกแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะมี15คนก็หลากหลายประเทศแต่ละประเทศก็ใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันจริงๆแต่ว่าสำเนียง
ค่ะ ค่ะ อืมคนละสำเนียง
คนละสำเนียง
บางคนพูดเร็ว
บางคนพูดเร็วบาง
ใช่ไหมฟังไม่รู้เรื่องบางคนพูดช้า
ใช่อย่างเช่นสำเนียงประเทศไต้หวัน
อืม ค่ะ
อย่างเช่น this way ทางนั้นทางนั้น
อาอ่า
นี่ตะเวตะเวเราต้องใช้สมาธิ
<laughs> อืม
ในการที่จะฟังเขาอย่างมาก
ค่ะ
แล้วก็โอเคในที่สุดอัลเลาะห์ก็ ให้เราได้ใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้พฤติกรรมของพวกเขาว่าโอเคในที่สุดคุณต้องการอะไรแล้วก็ภาษาที่เขาใช้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เน้น
อืม
grammar มากนะคะก็จะเน้นว่าโอเคศัพท์หนึ่งคำมีความหมายอะไรคุณต้องการอะไรแค่นั้นก็จบ
อืม อืมใช่
ค่ะ
มีแต่คนไทยนี่แหละที่ไปเกรงกับเรื่องของไวยากรณ์ grammar เพราะว่าเอาเวลาของจริงๆเนี่ยเขาก็ใช้คำที่มันแบบใช่ไหมอาจจะเป็นภาษาพูดภาษาปากไม่ได้เป็นทางการอะไรเป๊ะๆแล้วไปปรับตัวกันเองใช่ไหมคะสรุปว่าเรื่องภาษาเนี่ยแรกๆมีปัญหานิดนึง
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ใช่ นิดหนึ่ง
หลังๆก็ผ่านละ
ก็ผ่านแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ที่เขามารวมตัวกันจัดคอร์สขึ้นมาลงทุนให้หนูบินไปเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่มีด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่าใช้จ่ายไม่มีค่ะ
อ่า มี pocket money ให้ต่างหากไหม
Pocket Money ให้ต่างหาก
ให้ต่างหาก
ต้องขอบคุณทางยาเต็มทีวีด้วยนะคะที่สนับสนุนค่าเดินทางในครั้งนี้
ค่ะ สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการค่ะต้องขอบคุณยาเต็มทีวีมากๆค่ะ
<laughs> ค่ะ เขารวมตัวกันเพื่ออะไรเล่าให้ฟังก่อน
รวมตัวกันรวมตัวกันเพื่อไปเรียนศาสนา
อืม
ศาสนาที่เขาสอนมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ
ปฏิบัติคือ
ภาคปฏิบัติคือ อย่างนี้ค่ะปฏิบัติอย่างเช่นมีการแต่งงาน
อืม
คอร์สแต่งงานอะนะคะ
เนอะ
คอร์สแต่งงานก็จะมีการจำลองการแต่งงานจริงๆเลยมีวาลีมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีการตกลงกันนิกาอย่างไร
อืม อืม โดยใช้ภาษาอังกฤษ
โดยใช้ภาษาอังกฤษใช่
แล้วก็มีนักแสดงมาแสดงหรือเป็นวิดีโอ
มีนัก มีนักแสดงเป็นเพื่อนเราเนี่ยค่ะมาเป็นตัวแทนในการแสดงพิธีนิกาจริงๆ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
อย่างเช่นละหมาด ยานะการ มีการเรียน อาบน้ำละหมาด อาบน้ำยานาซะนะคะ
อาบน้ำไม่ใช่มั้งอาบน้ำเย็นน้ำอ๋อยานาซาเลยเหรอ
อาบน้ำศพ ใช่อาบน้ำศพ
นี่คุยเรื่องนิกาอยู่ไปศพเลยเหรอ
ใช่ค่ะวันหนึ่งนิกาพรุ่งนี้อ้าว
งงพี่ อ๋ออานิกาอานิกาจบแล้วอันนี้ไปแล้ว
pass away เสียชีวิตไปแล้ว ใช่
พี่นึกว่ามาไอ้นี่สอนอาบน้ำที่มีเนี่ยมี
ไม่ไม่มียานาบะเลยค่ะ
<laughs> อาบน้ำยานาบะไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะอาบน้ำยานาซะเลยค่ะ
อาบน้ำยานาซานะ เอาเอาเอา
<laughs> อาบน้ำยานาซะเลยค่ะ
เอา ค่ะ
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 ก็มีเพื่อนตัวแทนอีกเป็นเจ้าบ่าวเมื่อวานแต่วันนี้กลายเป็นยานาซะไปซะแล้ว
ค่ะ อืม กลายเป็นใบหยัดไปแล้ว
มาหยัดไปแล้วค่ะ
อืมค่ะอ๋อแล้วเวลาเล่นละครนี่สดๆแล้วเขาเตรียมอุปกรณ์อะไรให้เราไหม
อุปกรณ์จริงเลยค่ะ
เขามีให้เราเหรออ่ะสมมติมีมาฮงมาฮัทมีนมเขามีไหมมาเลยเขาต้องมีนมดื่มเหมือนคนไทยไหม
มีผ้าขาวจริงๆอ๋อ นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
ตอนนิก้าตอนนิก้า
ตอนนี้การ์ดของจริงมีนะคะแต่ตอนจำลองนี้ก็ยังไม่มี
อ่า อ่า
ค่ะเอาเป็นแค่สถานการณ์จำลองไปก่อนนิดนึง
เขา อ๋อแต่ว่าเขาเตรียมอุปกรณ์ให้
เตรียมอุปกรณ์ให้
คนของเราก็ไปเป็นนักแสดงเล่นแล้วหนูเล่นอะไรมั่ง
ถูกต้อง หนูก็เป็นแค่พยานค่ะ <laughs> พยานค่ะ
พยาน <laughs> พยานของอะไรของกานิกะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แหมนึกว่าเป็นไอ้นี่ด้วยเขาเลยนะเจ้าสาว
<laughs> อ๋ออินชาอัลลอฮ์ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็สนุกไหม
อันทำดุลละสนุกมากค่ะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเจ้าบ่าววันนี้
เป็นใบหยัดวันพรุ่งนี้ไปละ
ถูกต้อง
อืม
ก็จะมีคอร์ส
แสดงว่าคนนี้เขาเล่นเก่งสิ
เก่งค่ะทำดุลละมาก
อืมชาวอะไรคะ
เป็นชาวฟิลิปปินส์ค่ะเพื่อนชาวฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อฟิลิปปินส์อืมอืมอืม
ก็เป็นมาหยัดไปแล้วเป็นก็จำลองเป็นมาหยัดไปก็จะมี
อืม แล้วทำไงเป็นประหยัดทำยังไงอ่ะ ก็ต้องให้คนมานอน
ทำยังไงก็นอนก็คือเขานอนอย่างเดียวใช่ไหมคะก็
อ๋อสบายจะตายนอนอย่างเดียวอืม
สบายสบายมากนอนอย่างเดียวก็เดี๋ยวจะมีภาพให้อีกในรายการแทรกเข้ามานะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
ก็นอนอย่างเดียวส่วนก็จะมีอาจารย์มาบอกว่า ทำอย่างไรอาบน้ำละหมาดมาหยัดอย่างไรห่ออย่างไร
มีคนมาอาบให้เขาไหม
กาฟันอย่างไรมีค่ะ
อ๋อมีคนมาอาบให้เขาอ๋อคนนี้ก็นอนเฉยๆมีคนมาอาบน้ำให้อะไรให้แล้วก็ห่อผ้าให้
ใช่ใช่ นอนเฉยๆ ใช่ห่อผ้าให้เรียบร้อย
ค่ะผู้หญิงก็คอยดูอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ดูอย่างเดียวค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ก็เรียบร้อยก็มีของจริงไป
ค่ะ
ถัดไปก็มีคอร์สไปกูโบด้วยไปเยี่ยมเยียนกูโบค่ะก็ไปดูหลุมฝังศพจริงเป็นอย่างไร
อืม อืม อืมไปดูที่มัสยิดเลยเหรอ
มัสยิดจริงๆเลยแล้ว
ค่ะ
ก็มี หลุมฝังศพที่ขุดไว้แล้วก่อนหน้านะคะเราก็มาดูความยาวเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่
ค่ะ อืม
เวลาเขา ขนมาหยัดมา ทำวิธีการอย่างไรก็จะมีขั้นตอนไป
อืมอ่าแล้วคนที่เขาเป็นมุสลิมอยู่แล้วเขาไปเรียนรู้ทำไมอ่ะ
ไปเรียนรู้ทำไม
อืม
เพื่อไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อจะได้กลับไปประเทศของตนไปสอน
อืม
ให้คนในชุมชนไปบอกต่อกับเพื่อนบ้านหรือว่าใครที่สนใจจะเป็นมุสลิมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะบอกต่อให้กับคนที่สนใจเป็นอิสลามได้
อืม อืม ค่ะส่วนมากจะเป็นคนอาชีพอะไรคะที่มาอบรม
ส่วนมากก็จะเป็นอาชีพ อาชีพสื่อ
มีสื่อ
ใช่
สื่อนี่สื่อด้านไหน
สื่อด้าน
อย่างหนูก็เป็นด้านสิ่งพิมพ์
ใช่อันนี้สื่อตากล้องค่ะไป
หลักๆใช่ไหม มีตากล้อง
ใช่ตากล้องนั้นก็เรื่องราวของน่าสนใจเขาเป็นมุอัลลัฟค่ะก่อนหน้านี้เป็น
ค่ะ อ๋อ
มิชชันนารีคริสเตียน
อืม
แต่หลังจากนั้นอัลเลาะห์ให้เขาได้เข้ามาเป็นมุสลิม
อืม
แล้วก็ได้ทำงานในองค์กร เผยแพร่ศาสนาซึ่งเขาก็เป็นฝ่ายตัดต่อฝ่ายบันทึกเทปวิดีโอ
อืม ของชาวอะไรคะ
ของชาวไต้หวันอัลฮัมดุลิลละห์
อ๋อที่ว่าเต้าเวเต้าเวเนี่ยเหรอ
เต้าเว
อ๋อ <laughs> อ๋อเป็นแบบอันนี้นะเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบคนอยู่หลังกล้อง
ใช
ใช่ไหมเออ่คอยตัดต่อเป็น
ใช่ค่ะ
engineer ไปอะไรอย่างนั้นไป
ใช่ก็ขอบคุณเพื่อนคนนี้เพราะว่าเขาก็มีส่วนร่วมที่ช่วยเราในการอัดวิดีโอคุณอารีแล้วก็เพื่อนๆให้มาสัมภาษณ์ในครั้งที่เราให้ดูวันนี้ใช่
อ๋อ ที่ให้เราได้ดูวันเนี้ยนะ ค่ะวันนี้มีมากี่เทปก็ที่เตรียมมา
วันนี้ประมาณ 3-4 เทปก็จะพาพี่ๆน้องๆผู้ชมไปเที่ยวด้วย
ค่ะ
ไปเที่ยวที่โรงงานกาแฟที่โจโฮ
ค่ะ
ไปเที่ยวฟาร์มนมแพะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเปิดตอนนี้เลยใช่ไหมเปิดในตอนเทปนี้เลยใช่ไหมคะเปิดในต่อนเทปนี้ถ้าอย่างนั้นต้องให้คุณผู้ชมเทปมันความยาวนานแค่ไหนคะ
เปิดได้เลยเปิดแทรกได้เลย ใช ความยาวประมาณ ไม่ถึง1 นาที
ค่ะเอาเมื่อสักครู่นี้ดูเทปแรกไปละเทปคุณอารีเทปแรกไปละ
ค่ะ ใช่เทปถัดไปก็พามาเที่ยวแล้วค่ะ
ค่ะ
พามาเที่ยวที่โรงงานกาแฟที่โจโฮ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงงานที่มีชื่อเสียงมาก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกเทปหนึ่งก็จะเป็นเทปฟาร์มนมแพะ
อืม
ก็จะมาดูการรีดนมแพะ
ค่ะ
เป็นอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ และสุดท้าย เรียนภาคปฏิบัติที่ตัวเองเป็น ประสบการณ์ครั้งแรกที่ตัวเองสัมผัสและได้กระทำเป็นครั้งแรกก็คือเรียนเชือดสัตว์ค่ะ slaughter
เหรอ อ๋อ
ได้เชือดจริงเลยพี่มัด
เหรอเชือดอะไรอ่ะ
ใช่ เชือดไก่ค่ะ
เหรอคะให้
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเทป
ลิงดูด้วยเปล่าไม่ใช่นะ
เอาไม่ใช่ค่ะเชือดไก่เชือดไก่สำหรับเป็นอาหาร
<chuckles> อ๋อค่ะเดี๋ยวนะเทปที่1คุณอารีเทปที่2โรงงานกาแฟเทปที่3นมแพะ
ค่ะ นมแพะ
เทปที่ 4เชือดสัตว์เหรอ
เชือดสัตว์
อ๋อค่ะ
ไปเรียนเชือดสัตว์จริงๆแล้วก็เชือดจริงๆค่ะ
แล้วก็ทำยังไงคะ
เชือดสัตว์ ตอนแรก เขาจะมีเจ้าของฟาร์มนะคะเขามาสาธิตการเชือดแพะให้ดูก่อน เชือดแพะโดยการที่ช่วงเวลานั้นนะคะมีคนสั่งจองแพะที่จะไปทำอากีกอพอดีเราก็ได้ไปดูเชือดกัน4ตัว เขาก็อธิบายให้ฟังว่าวิธีการเชือดเป็นอย่างไรเชือดที่หลอดลมนะมีดที่ต้องเชือดจะต้องเป็นมีดที่คมนะ แล้วก็เชือดไม่ใช่เชือดหั่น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 หลายๆครั้ง
ต้องแบบทีเดียว
ทีเดียวเลย
ใจต้องแบบแล้วขวัญเชือดไก่ด้วยเหรอ
เด็ดมาก หนูเชือดไก่ค่ะตอนแรกกล้าๆกลัว
เหรอ แล้วใครจับไอ้นี่ให้หรือว่าเขาเข้าเครื่องหรือยังไง
ๆไม่ใช่เข้าเครื่องค่ะก็มีเพื่อนจับคอให้เพื่อนจับคอแล้วหนูก็เชือดทีเดียวเลย
อ๋อเพื่อนจับคอให้แล้วหนูก็ เชือด บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
บิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์อัลลอฮ์บัตอัลลอฮ์บัตอัลลอฮ์บัตสามครั้ง
อ๋อ
ต้องอาศัยความมั่นใจอย่างมากอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ก็ให้ผ่าน
อืมแล้วมีไหม มีคนทำไม่ได้ไหม
มีค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายเป็นยังไงใจอ่อน
ผู้หญิง ใช่สงสารแต่หนูก็ร้องไห้นะหนูก็เห็น
เหรอแล้วก็ อืม
ก็สงสารแต่ว่าไม่เป็นไรนะในเมื่ออัลลอฮ์อนุมัติให้ว่าเป็นอาหารของ
อืม อืมใช่คือเขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารแล้วเราก็
ใช่
หวังที่เขาจะได้ผลบุญจากเราเราไม่ได้กินแบบทิ้งกินขว้างใช่ไหมเราไม่ได้ฆ่าเพื่อที่จะ
ถูกต้อง
ไร้ความปราณีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเนียดดีไง
ใช่ค่ะ
เราก็เชือดในนามอัลเลาะห์ไปผ่าน
อัลฮัมดุลิลละห์ผ่าน
ผ่านอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์
อืมแล้วคนไม่ผ่านทำอันนี้ไม่ผ่านมีอะไรไหมเขามีแบบ มีลงโทษมีอะไรไหมก็ถือไม่มีไปก็ถือว่าทดสอบเป็นการเรียนรู้ไป
ไม่มีค่ะไม่มีถือว่าเป็นการเรียนรู้ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม
และก็
นั่นคือสุดๆละ
นั่นคือสุดๆแล้วแล้วก็คอร์สวันสุดท้ายก็จะมีสอบด้วย
อืม ค่ะ
เขียนภาคภาษาอังกฤษเลยตั้งแต่เรียนตอนแรกเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอัลฮัมดุลิลละห์ครั้งแรกก็ผ่านค่ะ
ค่ะ
ผ่านเต็มร้อยได้ประมาณ80กว่าคะแนนอัลฮัมดุลิลละห์
ข้อสอบคือ
ข้อสอบก็คือสิ่งที่เราได้เรียนมาทั้งหมด
อ๋อภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษล้วน
เนี่ยที่คุณเรียนมาเนี่ยคุณได้ความรู้อะไรบ้าง
ใช่ถูกต้อง
ไม่งั้นไม่ให้ตั๋วกลับประเทศ
อันใช่ค่ะ
ถ้าสอบตกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ได้เดินทางกลับ
ก็อันทำดุลละค่ะอยากอยู่ต่ออยากสอบตกนะคะ
<laughs> แล้วเรียนสุดท้ายได้อะไรมาสอบผ่านไหมเนี่ยตกลง
สอบผ่านค่ะได้เกียรติบัตรมาอันฮัมดุลิลละ
สอบผ่านนะ เหรอเอามาให้ดูได้ป่ะคะเกียรติบัตรไหน้ดูซิไหนดูซิเกียรติบัตร
ได สักครู่ค่ะ นี่ค่ะเกียรติบัตรค่ะ
เกียรติบัตรนะคะโอ้เกียรติบัตร Regional Islamic Dawah Council of Southeast Asia and the Pacific นะคะ RISEP ชื่อเต็ม RISEP นี่เป็นเพื่อนสมาชิกเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นภาพเพื่อสมาชิกค่ะอยากให้
อ๋อค่ะหนูอยู่คนไหนเอ่ย
พี่ผู้ชมได้ดู ถ่ายนิดนึงค่ะหนูคนไหน
เนี่ยนะโอ
ใช่ค่ะ
้ สวยขึ้นจำไม่ได้เลย
อันฮัมดุลิลละ
นะคะเดี๋ยวกล้องเขาไม่ได้ซูมมาให้เรา นะคะ
<laughs>
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นผลงานของเพื่อน
อันนี้เขาวาดเองเลยเหรอ
วาดเอง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นที่ระลึก
มีทั้งภาพวาดนะคะคุณผู้ชมมีทั้งภาพวาด
แล้วก็ภาพถ่าย
แล้วก็มีทั้งภาพถ่ายของแต่ละคน่น้องขวัญก็คือคนนี้
ใช
นะคะเอ้ยคนนี้ถูกแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกแล้ว
นะน้องขวัญคือคนนี้คุณหัสนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะ
อันนี้เป็นของที่ระลึกที่เพื่อนมุสลิมมาเลเซียชาวซาบามอบให้มานะคะอันฮัมดุลิลละ
ค่ะนะคะนี่เป็นภาพแล้วมีเด็กทารกด้วยเนี่ย
อันฮัมดุลิลละค่ะ
นะ มีเด็กทารกนี่คือเขาเอาภาพมาใส่ให้นะคะ
<laughs> ใช่ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเกียรติบัตรนะคะ
ค่ะ
Certificate of Participation นะคะ
ค่ะ
This is to certify that เฉลิมขวัญศรีบุญเรืองนะคะ
ใช
มีชื่อเฉลิมขวัญศรีบุญเรืองนะชื่อน้องเขาอยู่ด้านนี้นะคะเฉลิมขวัญศรีบุญเรืองนะคะจบคอร์ส
่
เลเวล 1 แสดงว่าต้องมีเลเวลต่อไปนะ
ใช่ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ใช่ไหม The International Islamic Course นะคะ ฮัจญีมูฮัมหมัด มาสุกี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะ เป็นผู้บริหารขององค์กรไรเซปเป็นเลขานุการ
ใช่ค่ะ
นะคะเลขานุการ นะคะในการมีส่วนร่วม
อัลฮัมดุลิลละ อัลฮัมดุลิลละค่ะ
ทำเดือนละ
อันนี้แล้วก็ในส่วนของสภาพสังคมที่มาเลเซียที่ไปเจอนะคะ
ค่ะ
สังคมสภาพที่นั่น เป็นอะไรที่ฮัสนะประทับใจมากถือว่ามาเลเซียเป็นดินแดนที่อัลเลาะห์ให้บารักัตมาก
อืม
ให้บารักัตอย่างไรตรงที่ว่าพี่น้องส่วนใหญ่เป็นมุสลิม
อืม
ซึ่งสภาพสังคม ยกตัวอย่างพี่น้องมุสลิมผู้หญิงนะคะส่วนใหญ่เราจะเห็นมุสลิมมาส่วนใหญ่เลยคลุมฮิญาบกัน
ค่ะ
สีของฮิญาบไม่ใช่ประเด็นสำคัญของมุสลิมมาเลที่นั่นใส่สีอย่างเราเลยค่ะอันนี้แนวมาเล
อันนี้แนวบอกว่า
ให้เข้ากับบรรยากาศเลยค่ะ
ดูแบบว่ามาเลมาเลมาเลย
มาเลมาเลมาเลยเลย import มาจากมาเลเลย
อยู่นู่นแต่งงี้ด้วยเปล่า
แต่งอย่างนี้ค่ะ
อืม
แต่ก็คือเราก็ถือว่าถูกตามหลักการ
ใช่ใช่
ก็คือเห็นได้เฉพาะใบหน้าและฝ่ามือค่ะดำบ้างสีบ้างสลับกันไม่ได้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญสำหรับคนที่นู่น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วนี่ใช้ผ้ากี่ชิ้น
อันนี้เหรอคะ3ชิ้นค่ะอันนี้มาจากมาเล
อ๋อก็คื ออันนี้เป็นหมวกอันหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็มีคลุมป้ายอันหนึ่งแล้วก็ด้านนอกอันหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างชุดแต่งกายของมาเลนางแบบเป็นนางแบบ
ใช่ ใช่ ด้านนอกอันหนึ่ง <laughs> อินชาอัลลอฮ์
นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วที่นู่นเขายังไงคะ
ที่นู่นค่ะการแต่งกายก็จะมีสีสันสะดุดตาเยอะแยะมากมายผู้หญิงเราจะเห็นผู้หญิงคลุมฮิญาบเยอะซึ่งสลับจากเมืองไทย
อืม
แล้วก็สภาพสังคมที่นั่นมีบรากาตอีกอย่างตรงที่ว่าเมื่อถึงเวลาละหมาดทุกมัสยิดจะพร้อมกันละหมาดเลยแข่งขันกันละหมาด ทุกสถานที่จะได้ยินเสียงอาซานแม้ว่าเราเดินห้างอยู่พอถึงเวลาละหมาดปุ๊บเสียงอาซานมาแล้วค่ะ เข้าเวลาเสียงอาซานดังขึ้นมาเลยอยู่บนรถขณะที่เขาเปิดเพลงเปิดนาซีดหรือมีกิจกรรมอะไรอยู่ก็งดก็เปิดเสียงอาซานทุกคนจะได้ยินเสียงอาซาน
อืม
และสมาชิกที่นั่นมุสลิมพี่น้องนักศึกษาที่นั่นเมื่อถึงเวลาก็จะมารวมตัวกันละหมาด บรากัตอีกอย่างหนึ่งของที่นั่นก็คือ ได้มีโอกาสละหมาดยานาซะห์เกือบทุกสัปดาห์
ที่มัสยิด
ที่มัสยิดที่มหาวิทยาลัยจะมีมัสยิดอยู่
อ๋อ
ค่ะมีมัสยิดอยู่ในมหาวิทยาลัยเลย
อ๋อ อ๋อแล้วคนที่เขามาละหมาดยานาซะห์ก็มาละหมาดที่นี่เลย
มาละหมาดที่นี่เลยก็จะมีห้องอาบน้ำยานาซะห์ให้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะก็จะมีโอกาสได้ละหมาดเพราะว่า
ค่ะ
มุสลิมที่นั่นมีจำนวนเยอะ
อืม
แล้วโอกาสที่อัลเลาะห์จะ
เรียก
ใช้คำว่าเรียกกลับคืนไปภาษาอังกฤษเขาจะใช้ pass away นะคะ
pass away
ไม่ใช่ว่า die death ไม่ใช่ใช้
อื มใช่ๆคือถ้าเจอศัพท์สำนวน
pass away
pass away ให้รู้เลยว่านั่นคือการความตาย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคือเขาจะพูดด้วยสำนวนนี้
ใช่แล้วค่ะเปลี่ยนผ่านโลกไป
ไม่ใช่ว่าเป็น dead บางคนเรียก death more มาจากคำว่า dead นี่ไม่ใช่ละเป็น
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
pass away นะคะคือการเปลี่ยนผ่าน
ใช่ pass away ไป เปลี่ยนผ่าน
ไปสู่อีกโลกหนึ่งอีกหนทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอืมค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจ ที่มาเลเซียที่มหาวิทยาลัย IIUM ก็คือ ทุกๆเย็นเนี่ยค่ะก็จะ พี่น้องมุสลิม brother and sister เนี่ยจะไปรวมกันที่แคนทีนที่โรงอาหารแล้วก็จะมานั่งสังสรรค์มาพูดคุยเอาวันนี้เธอเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ประเทศเธอมีมุสลิมมากน้อยแค่ไหนมุสลิมเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ หนึ่งโต๊ะพี่บัสคะ10คนก็เกือบ10ภาษา1คนมีความสามารถพูดได้มากกว่า1ภาษาภาษาอังกฤษภาษาอาหรับภาษามาลายูและก็ภาษาประจำประเทศเขา หลายภาษามาก ถือว่าเราให้ความสามารถมากสำหรับพี่น้องมุสลิม และสิ่งหนึ่งที่ฮัสนะประทับใจคือความเป็น unity มีเหตุการณ์หนึ่งค่ะพี่บัสวันกลับวันจะ
เดี๋ยวก่อนเล่าแหม่ตื่นเต้นตื่นเต้นอุบอิบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเหตุการณ์ตื่นเต้นที่ว่านี้เดี๋ยวค่อยกลับคุยกันนะคะฟังเพลินเลยค่ะเราพักเบรกสักครู่หนึ่งก่อนนะคะกับเส้นทางสายใหม่นะคะและคุณหัสนะศรีบุญเรืองค่ะสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
لا إله إلا الله، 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 لا إله.